เตือนพรรคร่วมรัฐบาลท่านอย่านิ่งดูดายท่านต้องไม่ทำตนเป็นนั่งร้านให้ระบอบทักษิณฟื้นชีพขึ้นมา ระบอบทักษิณกำลังเริ่มฟื้นคืนชีพเพียงแค่เวลาผ่านไปวันเศษเท่านั้นเองนี่คือปัญหาของประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้น พี่น้องเห็นภาพไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้การกลับมาครั้งนี้เขาเป็นนักโทษเป็นนักโทษที่หนีคดีทำตัวเหมือนกับเป็นฮีโร่นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกหรือไปออกศึกกลับบ้านแล้วชนะอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ที่แท้มันคือนักโทษเป็นนักโทษคดีอาญาคดีทุจริตที่ถูกตัดสินโดยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินให้จำคุกสามคดีทั้งหมดสิบปีเพียงแต่ว่าการนับคดีของทางศาลนั้นน่ะเฉพาะคดี Exim Bank สามปีคดีหวยบนดินสองปีเขาถือว่านับซ้อนกันแต่คดีการแปลงของชินคอปเนี่ยห้าปีเนี่ยเขาให้นับต่อเนื่องมันเลยกลายเป็นแปดปีและจากคดีทุจริตที่เป็นนักโทษแล้วเนี่ยการที่จะย้ายไปอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนเขาไม่ใช่ผู้ป่วยธรรมดาเขาไม่ใช่ผู้ป่วยทั่วๆไปที่ไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐและแอร์ไม่เย็นจึงอยากจะย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนเขากำลังใช้อภิสิทธิ์ในสิ่งที่ผมเชื่อว่าสังคมไทยคงรับไม่ได้เพียงแค่อยู่ในแผ่นดินไทยวันที่ยี่สิบสองช่วงประมาณเก้าโมงเศษมาถึงวันที่วันที่ยี่สิบสามเกิดเรื่องราวใหญ่โตที่สังคมเริ่มรับไม่ได้แล้วเป็นการอำนวยความสะดวกที่ผิดปกติที่ใช้อำนาจไม่ชอบกำลังมาทำลายกระบวนการยุติธรรมกำลังจะทำลายอำนาจรัฐกำลังทำลายกรมราชทัณฑ์และผมเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่มาอยู่ในแผ่นดินไทยแค่วันเดียวพี่น้องเชื่อไหมครับว่าทำไมนายทักษิณที่แต่เดิมว่าจะกลับวันที่สิบสิงหาซึ่งยังไม่ยอมยังไม่ยอมกลับบ้านรอกลับวันที่ยี่สิบสองเพราะเขาเชื่อว่าเขาสามารถคุมอำนาจรัฐได้แล้วทุกอย่างกำลังกลับไปสู่ระบบเดิมนะระบอบทักษิณกำลังเริ่มฟื้นคืนชีพเพียงแค่เวลาผ่านไปวันเศษเท่านั้นเองการใช้อำนาจไม่ชอบกระบวนการต่างๆมันเริ่มผิดปกติเริ่มบิดเบี้ยวไปแล้วนี่คือปัญหาของประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างน้อยๆอยากจะบอกพรรคร่วมทั้งสามพรรคขณะนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยท่านต้องไม่ปล่อยให้การใช้อำนาจไม่ชอบการกระทำที่ฉ้อฉลที่มีความรู้สึกว่าเหนือคนทั่วไปท่านต้องไม่ปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะถ้าท่านปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันจะสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆและระบอบทักษิณจะกลับมาในแผ่นดินไทยในช่วงที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลท่านต้องไม่ทำตนเป็นนั่งร้านนะเป็นนั่งร้านให้ระบอบทักษิณฟื้นชีพขึ้นมาอย่างน้อยท่านต้องแสดงจุดยืนท่านต้องบอกนายกคนใหม่บอกคนของพรรคเพื่อไทยว่าประชาชนไม่ต้องการเห็นระบอบทักษิณฟื้นชีพขึ้นมาประชาชนต้องการเห็นกระบวนการของนิติรัฐนิติธรรมและเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติต่อทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันมันกำลังเป็นการใช้อำนาจไม่ชอบนี่เหรอนักโทษคดีทุจริตเพราะระบอบทักษิณคือการใช้อำนาจในการครอบงำทุกอย่างทำให้การบังคับใช้กฎหมายของประเทศชาติมันมีปัญหาและทำผิดไม่ยอมรับผิดและขณะนี้เขากำลังใช้อภิสิทธิ์เหนือประชาชนทั่วไปและจะนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายของประเทศมีปัญหา